สวัสดีครับ พบกับผม มิสเตอร์เคนรถแบ็คโฮเล็กคนเดิมนะครับ
แมคโครไม่ตามมันถือ
วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการทำกะปิปูนะครับ ซึ่งก็เป็นอาหารยอดนิยมของทางภาคเหนือนะครับ 4-5 จังหวัด กะปิที่ทำจากปูนะครับ ปูนานะ ก็มีขั้นตอนคือเมื่อเราไปจับปูมาได้นะครับ ตัวก็ใหญ่ก็พวกตัวใหญ่ตัวน้อยตัวเล็กก็เอาผสมปนเปกันไปนะครับ จากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดนะ ทำความสะอาด เด็ดก้ามมันออกนะครับ เด็ดก้ามมันออก ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ส่วนประกอบนะครับ ที่จะต้องใช้ก็คือ ใบฝรั่งนะครับ ใช้ได้ทั้งใบแก่ใบอ่อนนะ ก็จะมีใบข่านะครับ ซึ่งตรงนี้นี่ได้หั่นลงไปในถังแล้วนะครับ แล้วก็ใบตะไคร้นะครับ ตะไคร้นะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นส่วนประกอบนะครับ เป็นเครื่องปรุงนะครับ หรืออาจจะใส่ใบมะกอกไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับ หลังจากนั้น เราก็เอาปูที่ทำความสะอาดเนี่ย เอาก้ามออกนะครับ ขี้โคลนอย่าให้มีนะ เราก็เอามาโขลกรวมกันนะครับ เอามาโขลก ใช้ครกไม้อันใหญ่ๆหน่อยนะครับ หรือไอ้ที่จะย่นระยะเวลาได้ก็คือเครื่องบดนะครับ ก็จะเป็นเครื่องบดไฟฟ้านะครับ อันนั้นก็จะไวขึ้นนะ การโขลกนะครับ ก็จะโขลก โขลก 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 โขลกให้มันละเอียด โขลกไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันละเอียดยิบเลยนะครับ โขลกทั้งกระดองนะ โขลกทั้งกระดอง แข้งขาอันเล็กๆก็โขลกลงไปนะครับ เมื่อเราโขลกละเอียดได้ที่เสร็จเรียบร้อย เอาให้ละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็ มาคั้นนะครับ
เนี่ยบนนี่
มาคั้นเอาน้ำมันนะครับ
ที่ไหน
เอาน้
ก็น้องเนี่ยลุง
ำของปูนะที่เราโขลกนะครับ
เวลาตามเขาจะได้แบบนั่นดีนะคะ
นะครับ นี่ อันนี้เป็นครกนะครับ หล่อขึ้นมานะครับ นี่ใช้ปูนกับทรายนะครับ นี่หล่อขึ้นมาเลยนะครับ ปุ๊ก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 นี่มันก็จะละเอียดไวนะครับครกหินนะครับ ไม่ใช่ครกหินนะครับ ครกที่หล่อ จากปูนกับทรายนะ
มันอยู่ไหน ดูนี่ ก็ได้แล้วนะ
มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
ปูนะครับ ถ้าเป็นปูตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่เนี่ยปูตัวเล็กเนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือว่ามันจะดำนะครับ
มันนักขนาดนะ
เวลาเราเคี่ยว กะปิปูได้เนี่ยมันก็จะดำนะครับดำ อร่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นปูตัวใหญ่นี่ มันไม่ค่อยจะดำนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เอาสีผสมอาหารใส่ไม่ได้นะครับ อย่าคิดว่าเอาให้มันดำปิดปีนี่ไม่ได้นะเอาสีผสมอาหารใส่ ไม่ได้นะครับเสียเลยนะครับ เดี๋ยวก็ มาดูขั้นตอนการโขลกนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ กำลังทำความสะอาดปูนอยู่นะครับ
ตายนะจ๊ะ
มันโป๊ะ
ซ่อมให้มันตายนะกะ
ตากไปไหน
มาเตรียมมานี่หมดแล้ว
หลังจากนั้นเราก็ เอาสากกระเบือนะครับ
นี่ก็หนึ่ง เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
สากกระเบือ
เนื้อร่างปูนนะคุณ
ตำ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 นะครับ ครกนี่ถ้าใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนึงก็จะดีมากเลยนะครับ อันนี้ครกมันเล็กไปนิดนึง
ค่ะของพวกใหม่
โคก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 นะครับ
เบลไปหน่อย
ทุกคนมันไปมันคนเอาตั้งตายมัน
<laughs> จากนั้นเราก็
ลำมันโคตร
โขลกนะครับ
โขกไปเรื่อยๆ
นี่โขลกไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันละเอียด เท่าที่จะละเอียดได้นะครับ พอมันละเอียดได้ที่เราก็เอาไปคั้นเอาแต่น้ำนะครับ ใส่ผ้าขาวบางหรือเป็นมุ้งเขียวก็ได้ นะ หลังจากที่โขลกเสร็จแล้วคั้นได้น้ำ เราก็จะไปหมักไว้ 24 ชั่วโมงนะครับ เรายังไม่ต้องเอาไปเคี่ยวนะครับ ประมาณว่าบ่ม
ล่ำก้าลูก12ก็พอกะ
ไม่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับ ประมาณ 12 ชั่วโมงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นวันมันก็จะเน่านะ กลายเป็นของเน่าไปเลย นี่ นี่
ไปไหนมันตัวแกนนี่นี่นี่ ไปไหนมันแกนนี่นี่
ก็
ป้านใส่ถังเขาบอก
เดี๋ยวตอนคั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้
ป้าเซน่ะป้านใส่ถังอ่ะเนาะ
ก็จะทำการโขลก
มันมีเป้ละ
ปูให้มันเสร็จก่อนนะครับ
มันต้องซื้อเป้มาไว้
โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ